สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่นอนเช้าสตูดิโอนะครับ
นอนเช้าสตูดิโอ
คลิปวิดีโอสอนงานกราฟิกจะมาทุกวันอังคารของทุกสัปดาห์นะครับ ยังไงทุกคนก็ฝากติดตามกันด้วยสำหรับนอนเช้าสตูดิโอเกี่ยวกับกราฟิกนะครับ วันนี้เป็ดจะพาทุกคนมาเรียนรู้เกี่ยวกับ การทำตัวอักษรนีออนหรือการแต่งตัวอักษรหรือเทคนะครับให้เป็นแสงไฟนีออนกัน ก่อนอื่นนะครับทุกคนเราเปิด Adobe Photoshop เข้ามานะครับ แล้วเราก็ New Layer นะครับ แล้วก็เลือกไซส์ขนาดที่เราจะทำการตกแต่งนะครับ วันนี้เป็ดเลือกขนาดเป็นไซส์คล้ายๆเหมือนหน้าปก YouTube นะครับ คราวนี้อย่างต่อมาคือเราต้องเลือกเอา สีครับ ตอนนี้เป็ดกะว่าเป็ดจะทำพื้นหลังเป็นสีดำนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเลือกเป็นสีดำไปก่อนนะครับ แล้วก็ ใส่แท่ง ถังสีระบายลงไปเป็นสีดำเรียบร้อยนะครับ คราวนี้อย่างต่อมาครับ เป็ดจะสร้างตัวอักษรนะครับขึ้นมาใส่สีเป็นสีขาวก่อนนะครับ จะได้เห็นชัดเจนเนาะอ่ะเป็ดจะพิมพ์คำว่านอนเช้าสตูดิโอนะครับ อ่ะเป็ดพิมพ์นอนเช้าสตูดิโอนะครับมาแบบนี้แล้วนะครับ แล้วก็จะขยายขึ้นมาเลยนะครับ อ่ะ เป็ดได้นอนเช้าสตูดิโอเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้หลังจากที่เราบันทึกเรียบร้อยนะครับ เราก็มาเริ่มทำงานกันเลยครับ เป็ดตอนนี้เป็ดจะอยากให้ตัวนีออนเนี่ยมันมีสีหลากหลายมากขึ้น วิธีการคือให้เราไปที่ gradient ครับอ่ะแล้วก็เลือกระบุสีให้เขาครับ ในที่นี้เดี๋ยวเป็ดขอเล่นสีม่วง เข้มๆหน่อยนะครับอ่ะ ขอเล่นน้ำเงิน เขียวม่วงแล้วกันเนาะ ขอน้ำเงินแจ๊ดๆหน่อยสิ อ่ะ เดี๋ยวขอม่วงแจ๊ดๆหน่อยนะครับ หลังจากนั้นเป็ดต้องสร้าง new layer ขึ้นมาหนึ่ง new layer ครับ แล้วก็ลากจากซ้ายไปขวานะครับ ปึ้ง เราจะได้พื้นหลังที่เป็นการไล่สีเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเป็ดจะกดที่ตรง new layer หนึ่งอะครับ คลิกขวาหนึ่งครั้งแล้วก็เลือก create ตัวนี้ นะครับ เพื่อที่จะทำให้ สีพื้นหลังไปอยู่ในตัวอักษรเรียบร้อยนะครับอ่าตามภาพเลย หลังจากนั้นต่อมานะครับ เป็ดจะ copy สอง ตัวนี้ด้วย Ctrl J ครับ หนึ่ง ครั้ง แล้วก็ Ctrl E หนึ่ง ครั้งนะครับ หลังจากนั้นเป็ดจะกด Ctrl J อีกหนึ่งครั้งเพื่อ Copy อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งกดผิด หลังจากนั้นจะกด Ctrl J อีกหนึ่งครั้งเพื่อให้ได้สอง สอง layer นี้นะครับ เพื่อให้ได้สอง layer นี้นะ เป็ดจะทำ layer ที่ สอง ก่อน ไปที่ฟิลเตอร์ครับ blur ครับ แล้วก็เป็ดจะทำให้มันฟุ้งไปสักร้อยกว่าร้อยกว่าเอาสักเอาสักร้อยสามสิบก็ได้ อ่า เริ่มฟุ้งแล้ว คราวนี้เป็ดจะทำตัวที่ สอง ครับ ไปที่เมนู blur ตัวเดิมเลยครับ Gaussian Blur นะครับ แล้วเราก็จะลดทยอยลงมานิดนึงนะครับ อ่ะ เอาประมาณนี้แล้วกันเนาะ โอเคครับ อ่ะ กดโอเคไปครับ หลังจากนั้นนะครับทุกคน เราจะย้ายตัวที่เราทำเบลอเนี่ยครับ ลงมาอยู่ใต้ฟอนต์เรา นะครับ แล้วเราก็คลิกเข้าไปที่ฟอนต์ครับ ดับเบิลคลิกหรือคลิกขวาเข้าไปหนึ่งครั้ง แล้วก็ไปที่ Blending Option นะครับ เราจะมาทำให้ฟอนต์เรารู้สึกว่ามันเป็นสีขาวแล้วก็ไฟออกมาจากฟอนต์จริงๆ
นะครับโดยการที่ไปที่ ที่ background นะครับอ่ะหลังจากเลือกเสร็จแล้วก็ linear ปรับให้อยู่ไว้ครับแล้วทยอยปรับไปที่สีขาวตรงที่เป็น center นะครับแล้วค่อยปรับว่าเราจะเท่าไหร่เอาแค่ครึ่งนะครับเราค่อยๆแต่งไปนะครับ โอเคครับหลังจากนั้นไฟของเรายังจะไม่ เขาเรียกว่ายังจะไม่เหมือนสว่างมากพอเราต้องไปที่ brush ครับมันยังไม่เนียน brush เสร็จแล้วทีนี้เราก็เลือก brush ที่มันฟุ้งนะครับหลังจากนั้นเราก็เช็คดูว่าเราเพิ่ม layer ขึ้นมาหนึ่ง layer แล้วถ้ามันฟุ้งไม่พอเราก็ขยายขึ้นไปอีกให้มันรู้สึกว่ามันฟุ้งกว่านะครับหลังจากฟุ้งกว่าเสร็จแล้วเราก็มาเลือกสีครับว่าอยากให้มันฟุ้งอย่างนี้นะแล้วก็กลับไปที่ brush เริ่มครับเริ่มตีความฟุ้งนะครับคุณผู้ชมโอเคอ่ะตีความฟุ้งไปตีความฟุ้งไปนะครับโอเคคราวนี้เดี๋ยวก็ปรับตัวในการไปที่ สีเดิมครับมาที่สีครับ ตีความฟุ้งเหมือนเดิมครับตีความฟุ้งของสีเหมือนเดิมนะครับอ่ะหลังจากนั้นนะครับเราจะกลับมาเลือกที่ สีเขียวก็เหมือนเดิมครับตีความฟุ้งไปที่ตรงกลางครับโอเคนะครับอ่ะคราวนี้เป็ดจะเปิด layer แบบ layer ขึ้นมาอีก layer แต่รอบนี้เป็ดจะใช้ opacity เท่ากับยี่สิบห้าครับแล้วเป็ดก็จะตี สีให้มันฟุ้งกว่าเดิม
คราวนี้นะครับ หากทุกคนอยากได้พื้นหลังที่มันเป็นแบบอื่นๆ ทุกคนสามารถหามาใส่ได้ พื้นหลังที่จะสวย หรือพื้นหลังที่จะทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ยมันเด่นชัดมันอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยบางทีมันอาจจะเป็นพื้นหลังสีดำสีน้ำเงิน หรือพื้นหลังสีเข้มๆ เรามาลองดูกันว่ามันเข้ากับ เขาเรียกว่ามันเข้ากับงานเรามากน้อยแค่ไหน ในที่นี้เป็ดจะลองทำพื้นหลังสีน้ำเงินดู เดี๋ยวเป็ดเอาพื้นหลังเข้ามา อันนี้คือพื้นหลังที่เป็ดเลือกมานะครับ เดี๋ยวเป็ดจะย้ายลงไปอยู่ล่างสุดเลย โอเคนะครับ แล้วเราก็ลด opacity ของพื้นหลังลงให้รู้สึกว่าเป็นพื้นหลังที่ เข้มนิดนึงนะครับ เหมือนเป็นเจือจางเจือจางให้เราเห็นนิดเดียว นะฮะ อ่า ลักษณะนี้นะครับ โอเคครับทุกคน อันนี้คือการแต่งฟอนต์ให้เป็นฟอนต์นีออนหรือฟอนต์เรืองแสงนั่นเองครับ เป็ดไม่ใช่กราฟิกที่เก่งนะครับ แต่เป็ดแค่มาแชร์ประสบการณ์หรือว่าแชร์เทคนิคเล็กๆน้อยๆที่เป็ดใช้ในการทำงานของเป็ดเอง เอามาฝากทุกคนกัน มีบางอย่างที่เป็ดจำชื่อ option ไม่ได้ แต่เป็ดจำได้ว่ามันอยู่ส่วนไหน อันนี้ก็เนื่องจากว่าเป็ดใช้เทคนิคการจำมากกว่าการจำชื่อนะครับ ต้องขออภัยล่วงหน้าเลยนะครับ หรือถ้าใครที่บอกว่าเออพี่เป็ดใส่ผิดนะมันต้องแต่งอีกหรือมันอาจจะไม่พออาจจะต้องแต่งเพิ่มสามารถคอมเมนต์บอกเป็ดได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ วันนี้เป็ดต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ เออลืมไปสำหรับคนที่อยากติดตามเฉพาะกราฟิกนะครับผมสามารถกดที่ playlist ที่เป็ดขึ้นให้ท้ายคลิปได้ หรือใครที่อยากติดตามไลฟ์สไตล์ชีวิตของเป็ดในทุกๆด้านนะครับ สามารถกดติดตามช่องนอนเช้าสตูดิโอได้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ